3 2 1ไป ไปแล้วไปแล้วครับ เอ้าเป็นไดไปสันๆน่ะขนาดบังสันๆเนี่ย เป็นได
แม่หยังก็มีหยังสิโซ่ให้เบิ่ง
หนักเยอะอยู่
ตาหักดีเด้อเราก็ต้องเฮ็ดใหญ่ ตะมุตะมิดี
บางนี่นี่ จูดปุ๊บ เบิดมือนี่ปุ๊บเขาข้อทันทีเลย <laughs> เขาข้อทันทีเลยครับ เดินข้อปั๊บแล้วก็เติร์ดเลย เปิดหัวโจว่างนอนเลยครับ <laughs> สั่นๆ <laughs> สปุกนิก จักสิขึ้นบ่ขึ้นเนาะ กระดาษเหลี่ยมเขามีแต่นี่บ่วะมีแต่น้อยนี่บ่
เด้อันใหญ่อยู่หั่น
ท่านมีเบิดหรอบ่
ข้างกล้องไว้ถือลงมา
บ่ติดกระดาษเหลี่ยมหลายดอก ปรับปรุงมือเผาไหมครับ สุดนี้
ติดจักสันนี่ครับข้างใน
สันเดียวพอ ห่างกับ2 เมตรหนึ่ง เขาบัง26ครับ
มีผ้าแข็งดีครับ เห็นคองาม
เฮ็ดไปสนามนี่คักเนาะนี่เนาะ
เอาคือสิ
ปวดหัวว่าครับในราคาไหนเนาะแบบนี้
เอาก็สิบ่ให้150อยู่ติเหียนบ้านนี้
ไฟโบกสุด มันไฟโบกราคานี่เห็นบ่ได้ดิ
นี่แหละครับมือพ่วงเนี่ยสิไปตำสมาร์ทลองเฮ็ดไฟโบกผมเนี่ย
มันมีจักยี่ห้อเดี๋ยวนี้บั้งไฟ มีฮอดบั้งไฟบก
บั้งไฟโบกก็คือเขาเอากาบกล้วยมา
อืม
เฮ็ดทางยางแน่นๆแล้วมันก็สิมีโบกอีกต่างหากเด้บั้งต่างหาก
มันถอดโบก
อืม
หางกับโบกเป่ามันนี่ต่างหากแล้วก็เอาลำตัวสุบเข้าโบกพอมันขึ้นไปมันนี่ถีบโบกเหลือแต่โบก
มันได้ 500พู้นน่ะ
เป่าๆลอยอยู่หั้นแหล้ว
เด้
บั้งน้อยน้อยได้300-400พู้นแหล้ว
เด้อ้าว
แม่นนี่บั้งส่ำนี้ล่ะได้300-400พู้นแหล้ว
อืม
บ้านเรานี่กรรมการรำคาญมันนานลง
จั่งซี้เขาเอิ้นบั้งไฟโบกอะ <laughs> ว่ามัน
มันบ่แม่นพิมพ์นิยมแต่ว่าเขาก็เล่นกันอยู่ทางอีสานใต้
ก็ว่ามัน
ทางพู้นครับอีสานศรีสะเกษศรีหยัง
มันนั่น
เขาเล่นหลายครับ
ความหมายว่ามัน
มันขึ้นสูงโพดบ่
โดน
500ก็มีนะครับ
เด้
มันบ่
แม่น
ได้จูดบั้งไฟง่าย
อืม จักแหล้วก็ว่ามันบั้งไฟ
ก็ส่ำว่าหางมันก็เป็นแขมเนาะ
ก็ว่าบั้ง
ไม้ต้นเลาต้นหยัง
ต้นเลาต้นแขมนี่เนาะ
เบาๆหนึ่งเนาะครับ
แล้วมา
โบก
มัดใส่กาบกล้วยบัดนี้
โบกอีกบัดนี้
โบกเป็นกาบกล้วยน่ะอันนั้นมันน่ะ
โบกเบาๆ แต่เดี๋ยวนี้เห็
ขึ้นไปแล้วมันโบกมันก็ถอดออก
นเขาพัฒนาเป็นกระดาษแล้วครับ เอากระดาษมาเฮ็ดแล้ว เฮ็ดโบก
ว่ามันบั้งไฟนี่สิคือกันเบิดตั่ว
อีตือก็มีเดะบัดนี้บั้งไฟอีตือ เอาอีหลีแหล้ว
<laughs> เซียนบั้งไฟอีหลีตอนนี้ โอ้ เวทดิ เวทเมียแปดนี่ซะบ่วะ
มันสิขึ้นคือตะไลเดะบั้งไฟอีตือเขาสิเจาะรูเสียง
หลายอย่างหลายแนวตัวนี้ เป็นป่องเป็นป่องคืออั่น คือลำไผ่ป่องนี่
เอาผู้ใดจับเวลา
เอาปอนจับ
จับเด้อเบียดจับเด้อ
เฮ็ดจับปอนจับ
เอาบังทดลองครับพี่น้องบังสั่นปุกลุกครับมื้อนี้
บั้งไฟ
บังไฟ
หน่อย
เอิ้นว่า
คือเบิ่งในผมเบียดมันจัง
มันหลุดบล็อกครับผม มันหลุดบล็อก เลยมาจูดโชว์ให้เบิ่งนะครับผมว่าอันสิเป็นจังไดบังสั่นๆนี่ครับมันสิขึ้นให้บ่ครับ มือก็เป็นมือสูตรบ่ล่างครับ ไขหัวเราจูดเลย
เอาซ้ำแดดเบิดนี่
เอา
เอากี่ฟ้าแล้วเนี่ย
ขอให้ทีมงานดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวจงโชคดีครับ ขึ้นสูงๆลงซาๆได้เวลาหลายๆครับ3 2 1ไป ไปแล้วไปแล้วครับ เอ้าเป็นไดไปสันๆน่ะขนาดบังสันๆเนี่ย เป็นได ข้อเป็นไดข้อ
โจไว้โจไว้
สวยสวย
เอาว่างแล้ว
เอาติดไป
ลากแห้งแล้วโจแล
ติด้แล้วติดแล้ว
ว โจแล้วโจแล้ว 300 วางแล้ววางแล้วครับ ยังปักอยู่ เริ่มโจเริ่มโจ โจแล้วโจแล้ว
เอามาจับโทรศัพท์กูนะฮัม เอาโทรศัพท์กูไปถ่ายไปนะ
เอาโจไว้โจไว้ ย่างขี่ขี่มีสองหาขึ้น
60 วินาทีผ่านไปครับ
เอา เรดาร์อย่าเสียเด้อ
ชัดแจ๋วครับตาเป้าครับ
โอ้ไปดีครับ
แมบแมบ
อู้เบาเลยวะ มันเดีย เหลี่ยมๆได้
เดี๋ยวว่าพุ่นเลยพวดลงมาจากหน่อยนึงเนี่ย
อู้เบาเลย
มันปีนขาวเว้นเว้นเว้นมาอยู่
นี่ซื้อเดี๋ยวเบื้องกลางก่อนเมียกมานี่ออกมานี่
แม่กูก็เห็นแล้วบัดนี้
ปอนปอน ปอน
นี่มันไฟเนี่ย
ปอนปอนมาจับหนีไปหนีเข้าหนึ่ง
แบนลงมาอยู่นี่
แมบแมบเราไม่เห็นเลยนะ
ใครให้รถนะ
นี่อาจารย์นี่มึงสินี่ตามก่อนขาวลงมา เนี่ย กำลังนอนดีนอนดีนอนดีหมุนอยู่
เห็นว่าเนี่ย
ไฟนี่
มองหันกูเห็นอยู่บัดนี้แมบแมบไปแมบแมบมาบ่เห็นเลย
เรดาร์ผู้เดียวเสียซ้ำมานี่ไหม
โอ้ยบักฮาเปียบมาปรับของกูน
นั่นนั่นนั่น
เป็นอันนั้นตัวนี้ สะพ่อแม่น
ไฟขาวเบิ่นเบิ่นเบิ่นลงมาอยู่
เห็นบ่เห็นบ่
นี่
ตาเปาจองไว้เด้อกันเห็นเด้อ
จ้องเห็นนี่
มันลงมาขี่ผาขาวไป
ลงมาขี่ฝ่าขาวแล้ว
ทางขี่ผาขาวทางขวาวะ
เห็น
โอ้นี่เห็นแล้ว
เห็นไปแล้วนี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ซองไว้ซองไว้
นิ่งบ่ครับ
นิ่งเลย
เฮ้ยนิ่งเท่าไหร่หรอปอน
ล่างๆหน่อยเห็นบ่
อ้าวเวลา
อ้าว
150 วินาทีผ่านไป
2 นาที 30ครับ
300 150 130 150 วินาที องศาบั้งไฟยังสูงอยู่นะครับ
240ผ่านไป
240แล้ว300มีเห็น 180ผ่าน
180อันนี้3 นาที
โอ้ลงได้
180เหรอ3 นาทีมันเท่าไหร่ปะ
เห็นป่ะครับ
เห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยขี่ป่าขาวเป็นตับเป็นตับ
ตับก้อนหน่อย
200
สองตับ
ไปไหมไปครับ
นาทีหนึ่งน่ะ60
นี่หอดงาไหมงานี่งาที่แกอยู่นี่
งานต้นแห้งๆนี้ว่า
แมนแมน
นาทีหนึ่ง
นาทีหนึ่งน่ะ 60 วิ
สาวสลัวเราไป
ฮอดปลาขาวไป
เลยไปใหม่มาหล่น
อ๋อ บังสันไหม
เหลืออีกโดนนี่ดิ ไปใหม่ ไม่เหลืออีกโดน
ที่ถามเห็นมาทางนั้นน่ะ
ไปเหลืออีกโดนอยู่
กูบังต้นไม้ บังต้นไม้พอดีวะ บังต้นไม้พอดี ไปไกล
เบิ่งไปกระเดาต้นอยู่นั่งกำลังสิเขา
240 วินาทีผ่านไป
240 แล้ว
เอ้ย
บัง
60 วิ
ไปใหม่นี่แล้ว
ไปใหม่แล้ว
มันหลุดไปใหม่นี่แล้ว
ไปใหม่เลยแล้ว
ไปนี่แล้วมันมาเนี่ย
มันหลุดลงไปแล้ว มันหลุดไปใหม่กระเดาแล้ว
เออ
มึงซองมาสอดนี่คน
เอาเปียเล่นน่ะ
กระเดาแล้วบ่
เอาเหรียญได้ไหมเนี่ย
สอง
อ้าว ตามลง